อ่ามาต่อ อี พี ที่สองนะคะตัวนี้เนาะเมื่อกี้เนาะอาจารย์อาจจะพูดเร็วไปเนาะ นะคะ อ่านะคะประเภทที่สามนะคะก็จะเป็น Meta Chat นะคะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการใช้หลักการอาศัยนะคะของ มีฐานข้อมูล เอช ที เอ็ม แอล อยู่แล้วนะคะประกาศชุดคำสั่งในการค้นหานะคะที่เชื่อมโยงให้อัตโนมัตินะคะหรือโค้ดนั่นเองเนาะ C อ่ะ C นะคะประโยชน์ของของการค้นหาเนี่ยทำมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะค้นหาเว็บที่ต้องการได้สะดวกรวดเร็วนะคะง่ายต่อการ ที่เราจะหาข้อมูลในระยะเวลาที่ ที่มีน้อยอย่างนี้เป็นต้นนะคะสองค่ะสามารถค้นหาแบบเจาะจง เจาะลึกได้นะคะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข่าว เอ็ม พี สาม นะคะและอื่นๆอีกมากมายนะคะสามสามารถค้นหาเว็บไซต์เฉพาะทางนะคะที่มีการจัดไว้นะคะเช่น ดาวน์โหลด ดอท คอม เว็บไซต์นะคะที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์นะคะอันนี้สามารถทำได้หลากหลายนะคะกับข้อมูลและการรองรับเนาะห้ารองรับการค้นหาเป็นภาษาไทยได้นะคะหรือภาษาอื่นนะคะทั่วประเทศทั่วโลกนะคะขึ้นอยู่กับการติดตั้งหรือการดาวน์โหลดการใช้งานของ ของเรานะคะ อ่า ต่อมาค่ะมาดูค่ะในลักษณะการค้นหาทั่วไปนะคะข้อมูลข่าวสารทั่วไปก็จะเป็นลักษณะของ Google Yahoo เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะคือ Music ไหมก็จะแบ่งเป็นโซนให้วิดีโอที่หลักๆก็จะเป็น YouTube นะคะหรืออ่า Yahoo อะไรพวกนี้ค่ะจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้สามารถใช้ได้ดังนี้นะคะ ห้าค่ะการสืบค้นข้อมูลด้วย Google นะคะตัวนี้จะรวมทั้งหมดเลยนะคะ โดย Google เนี่ยเขาสามารถที่จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ที่เราต้องการที่จะค้นหาในเรื่องนั้นๆเพราะนั้นหน้าหลักที่เราต้องค้นหาเราก็ต้องกรอกข้อมูลนะคะที่เราต้องการ เรียนรู้อย่างชัดเจนนะคะ ต้องการค้นหาในรูปแบบทั้งหมดไหมเราก็เลื่อนดูนะคะจำไว้นะคะว่าการหน้าค้นหาของ Google เนี่ยเขาจะมีนะคะมีแค่สิบแท็บเท่านั้นนะคะแต่ถัดไปไหมก็แล้วแต่เรานะคะแต่การแสดงผลของเขามีแค่สิบแท็บนะคะ ใครไปตอบว่าแปดไม่ถูกนะ ต่อมาค่ะ การค้นรูปนะคะเราต้องการที่ค้นลักษณะเป็นรูปภาพไหมอ่าที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เราต้องการก็จะเป็นคลิกรูปภาพหรือค้นหาเป็นวิดีโอก็จะเป็นเชื่อมโยงในอ่า YouTube นะคะให้หรืออ่า อาจจะเป็นวิดีโอที่เขาแชร์ในหน้าเพจอย่างอื่นนะคะที่มันเด่นๆนะคะที่หรือใกล้เคียงเนาะเขาจะแชร์ จะดูเข้ามาให้นะคะ ข่าวสารไหมนะคะหรือเป็นแมปนะคะ นะคะข่าวสารก็จะเป็น ลักษณะของ ข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราค้นหานะคะส่วนแมปนี่ก็จะเป็นพื้นที่หรือสถานที่ที่ใกล้เคียงกับข้อความที่เราค้นหาเนาะ อ่าเพิ่มเติมไหมนะคะช้อปปิ้งหนังสือเที่ยวบินการเงินเครื่องมือเพิ่มเติมก็จะเป็นลักษณะการค้นเว็บจากที่ไหน เป็นเว็บภาษาไทยหรือกำหนดลักษณะการค้นหาได้นะแล้วก็ ประวัติการค้นหานะคะอันนี้สามารถเรียงลำดับการใช้งานได้นะคะ เพราะนั้นนะคะตัวนี้เดี๋ยวให้ ให้ไปลองศึกษาดูเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวโยนให้เนาะ เพื่อที่ไม่เสียสิทธิ์นะลูกเนาะอ่าการค้นหา Google อ่ารู้แล้วเพราะนั้นนะคะ เรามาดูวิธีการนะคะว่าอ่า <coughs> การจัดแนวโทษลูกอ่าเทคนิคการสืบค้นนะคะ เราจะต้องมีกระบวนการความคิดหรือการวางแผนหรือขั้นตอนสิ่งที่เราที่จะทำนะคะ เราจำไว้เลยนะคะเทคนิคการค้นหาเนี่ยแบ่งอ่าจะเขียนได้อย่างนี้ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะคะ ที่ใช้ในการค้นหาหรือการวิเคราะห์ปัญหาเป้าหมายหรือตัวสร้างการสืบค้นได้นะคะ อ่ะมาดูนะคะ W แรก ที่เราต้องหาคือ นะคะ W คือต้องการค้นหาใคร นะคะหรือเป้าหมายของเรานั่นเองนะคะเราต้องการค้นหาใครนะคะต่อมาคือ what นะคะต้องการค้นหาสารสนเทศประเภทอะไรนะคะอะไรที่ต้องการที่จะค้นหานะคะสามนะคะคืออ่า ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะระยะเวลานะคะเนาะอันที่สามเนาะ แวนนะคะก็จะเป็นลักษณะการค้นหานะคะระยะเวลานะคะต่อมานะคะ W ที่สี่นะคะ V นะคะตัวนี้ก็จะไอ อ่าโทษลูกนะคะ Where นะคะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะการค้นหาสารสนเทศที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับอะไรที่เก็บไว้นะคะต่อมา V คือการค้นหาสารสนเทศเพื่ออะไรนะคะอ่า H สุดท้ายนะคะก็จะเป็นนะคะ how นะคะก็คือสามารถทำให้บรรลุนะคะอ่าใน what ได้ไหมหรือในความต้องการเราได้ไหมนะคะ ตามนี้เลยเนาะ อ่าทฤษฎีมาแล้วนะคะมาดูนะคะ วันนี้นะคะต่อเนื่องจากที่อาจารย์จะสอนที่สอนไปนะคะอาจารย์ก็จะแนะนำนะคะเบอร์ หน้าเว็บเพจที่เราใช้งานนะคะนอกเหนือจาก Google นะคะก็คือ Yahoo เนาะ เป็น เพิ่มเติมนะคะให้นักเรียนไปที่ Google หรือแถบการค้นหาเว็บเบราว์เซอร์นะคะและพิมพ์ yahoo ดอท คอม เนาะ นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะมันจะเป็นถ้าเรายังไม่ได้ล็อกอินใช้นะคะมันจะไม่ขึ้นรูปภาพตรงนี้เพราะนั้นวันนี้นะคะตรงนี้สามารถ ใช้งานได้ให้เป็นนะคะมันก็เหมือนกันกับ YouTube เราแหละลูกนะคะแต่สามารถค้นคว้าก็คือในลักษณะทั่วโลกนะคะกว้างกว่านะคะ เป็นหัวข้อที่เราสามารถเป็นกระดานเว็บเพจนะคะให้เรา ล็อกอินก็ไปใช้งานได้ฟรีนะคะเพราะนั้นงานวันนี้นะคะอาจารย์จะสั่งก็คือให้เราสมัครนะคะเป็นเมลนะคะของตัวเองนะคะโดยใช้นามสกุล Yahoo นะคะ ล็อกอินเข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะเราเข้าใช้งานนะคะอ่านะคะแล้วส่งนะคะอันนี้คือบัญชีของอาจารย์นะคะเป็นของอาจารย์เองนะคะ แล้วส่งข้อมูลนะคะหรือส่งข้อความเข้ามานะคะโดยนะคะส่งรูปภาพตัวเองและชื่อนามสกุลตัวเองนะคะ ให้ชัดเจนนะคะและส่งกลับมาห้าคะแนนเต็มอาจารย์จะให้หนูนะคะของวันนี้ นะคะดิบๆไม่มีตัวหารนะคะ อ่ะสมัครเสร็จปุ๊บ นะคะส่งเมลยังไงเหมือนกับส่งเมลทั่วไปค่ะ โดยหลักๆก็คืออ่ะ อ่ะเราต้องมีนามสกุล Yahoo เท่านั้น อาจารย์ไม่เอานามสกุล .gmail เพราะตอนนี้ต้องการเป็นเมลที่มีนามสกุลนะคะ Yahoo เท่านั้นนะคะ แล้วส่งเมลเข้ามาก็คือนะคะ รูปภาพนะคะ ตัวเองพร้อมชื่อนามสกุล นะคะอาจารย์จะเข้าดูตรวจงานและให้คะแนนตามนั้นดิบๆเลยนะคะ วิธีการส่งนะคะก็เข้ามาที่อะไรคะ หน้าหลักเลยจะเจอแบบนี้ใช่ไหมลูก นะคะ นะคะเมื่อล็อกอินเสร็จนะคะ ให้หนูไปที่ไหนไปที่ Account Info นะ เมื่อมาตรงนี้เสร็จมันจะเจอตรงนี้ค่ะมุมขวาด้านบนสุดนะคะไปที่เมล เดี๋ยวครบสิบนาทีหรือยังนะคะเดี๋ยวก่อน นะคะเสร็จปุ๊บมาที่เมลแล้วไปที่ร่างจดหมายนะคะ เราก็ร่างจดหมายที่เราต้องการที่จะส่งนะคะ โอเคไหม โดยการกรอกข้อมูลหรือการแทรกรูปภาพแล้วแต่เราต้องการที่จะเลือกนะคะ นะคะ ตัวนี้เป็นลักษณะการ ร่างจดหมายหรือกล่องจดหมายเนาะ ร่างจดหมายขึ้นนะคะเสร็จปุ๊บนะคะเราแนบรูปภาพนะคะเราก็ไปที่รูปภาพภาพถ่ายเนาะ ไปที่ภาพถ่ายนะคะแล้วก็เลือกรูปภาพถ่ายที่เราต้องการมาหรือการแทรกรูปภาพของเรานะคะ อัตโนมัตินะคะ เนาะ วิธีการทำง่ายๆค่ะแทรกเลยค่ะแทรกรูปภาพแล้วพิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะคลิกตรงนี้ นะคะ งงไหม สมุดโน้ตใหม่ ตัวนี้เป็นโน้ตเนาะไม่ใช่โน้ตเราต้องการที่จะส่งนะคะ ก็ทั่วไปเลยลูกนะคะก็เปิดแทรกนะคะรูปภาพเข้ามานะคะ แล้วก็หรือจะแนบเป็นเอกสารก็ว่าไปเนาะ เป็นโฟลเดอร์นะคะและสิ่งสำคัญก็ต้องมีชื่อนามสกุลชัดเจนแล้วกดส่งมาอาจารย์จะเข้าตรวจที่กล่องจดหมายนะคะคนที่ส่งมาแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะ แบบนี้ค่ะเหมือนน้องที่เขาส่งมาเนาะ เนี่ยค่ะ รายงานตัวค่ะ เขาก็จะให้รูปภาพมานะคะ เห็นไหมคะ ชัดเจนไหม นะคะ อันนี้คือน้องที่เขาส่งมาให้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ก็คืออ่ะชื่อนามสกุลที่ชัดเจน